กลับเข้าสู่รายการ eLife Ebizch ครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นกับท่านผู้ชมไปนะครับ วันนี้เราจะมาสนทนาในมุมมองของโซเชียลมีเดียที่ ทุกคนสามารถเป็นนักข่าว สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสนทนากับคุณชวรงค์ลิมปัทมปาณีครับ นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้น และมาดูมุมมองของนักข่าวพลเมืองที่จะเกิดขึ้น มาแข่งกับนักข่าวอาชีพอย่างพวกผม และคุณชวรงค์สวัสดีครับคุณชวรงค์ครับ
สวัสดีครับคุณชีพธรรมครับ
สวัสดีครับคุณชวรงค์ครับ
สวัสดีครับคุณศรีครับ
ครับผมคุณชวรงค์ครับโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เข้ามาตอนนี้กำลังร้อนแรงมากเนี่ยมันมีผลอย่างไรกับผู้สื่อข่าวครับผม
ก็ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ
ครับ
โซเชียลมีเดียนี่จริงๆแล้วมัน รากเหง้าเนี่ยเขาเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหม
ครับ ถูกครับ
เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเป็น
คือต่อกัน ทุกคนรู้จักกัน
เขาเรียกอะไรนะฮะเครือข่ายสังคมออนไลน์
อืม
ครับ
ใช่ใช่
นะฮะ ก็พอคือเดิมเนี่ยคือพอบอกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กคือมันต้องการเชื่อมคน
เข้าหากัน
อืม
ในสังคมเนี่ยเข้าหากันอันนี้พอคนเชื่อมกันเนี่ยเวลาเชื่อมกันเนี่ยมันก็
ครับ
อดที่จะส่งข้อมูลข่าวสารหากันไม่ได้
ครับผม
อืม
ใช่ไหมครับก็ใครไปเห็นอะไรมาใครเจออะไรมาดีๆก็
ส่งต่อส่งต่อบอกต่อกัน
ส่งต่อบอกเพื่อนไป
ครับ
นะครับคราวนี้ ก็ในส่วนของสื่อมวลชนเนี่ยนะครับก็
ครับ
คนที่ทำสื่อเนี่ยก็เป็นคนที่ น่าจะมีข้อมูลข่าวสารมากที่สุด
ใช่
ใช่ไหมครับไปทำข่าวไปงานไปอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลข่าวสารก็
ถูกต้อง
เลย ก็เอามาส่งต่อ
ครับ
มาส่งต่อเนี่ยพอคนรู้ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นสื่อมวลชนเนี่ย นะครับก็มาตามเยอะขึ้นนะ
ครับ
อืม
จากคนที่เป็นผู้สื่อข่าวธรรมดาก็ส่ง
อืม
ก็กลายเป็นว่าองค์กรสื่อก็เลยนะหนังสือพิมพ์วิทยุสำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนั้นก็ใช้เป็นช่องทางในการ
ครับ
ส่งข่าวไปด้วย
กระโดดเข้ามาใช้ ครับ
ส่งข่าวไปด้วย
อีกหนึ่งช่องทางเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งช่องทางเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นทั้งหนึ่งก็คือ ให้ข้อมูลนะเพื่อสร้างแบรนด์
ครับ
อืม
ครับ
นะครับว่าเอ้ยเหมือนแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นสำนักข่าวเป็นหน่วยงานข่าวเป็นหนังสือพิมพ์ที่ ทันสมัย
ครับ
นะ
อืม
เข้ากับยุคโซเชียลมีเดีย
ครับผม
นะครับ อันที่สองก็คือใช้เพื่ออะไรฮะเพื่อ สร้างอะไรสร้างความนิยม
ครับ
นะให้กับสื่อในเครือของเราด้วย
อืม
นะเช่นเรามีเว็บไซต์เรามีหนังสือพิมพ์เรามีนิตยสารเรามีรายการทีวี
ครับ
ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ช่องทางนี้แหละนะครับ ส่งผ่านไปยัง โซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ
นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยผมกับเขียนเรื่องนี้นะ น่าสนใจแบบนี้นะ
ติดตามได้ที่นี่ที่นี่ที่นี่
ไปที่นี่นะ
อ่า
ครับ
ไปดูที่เว็บไซต์นี้
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้
จะบอกกล่าวอะไรทีก็ต้องไปตามกันเอง
ไปตามกันเอง
ครับ
ไปหากันเอง
หรือไม่ก็ต้องรอให้คนเข้ามาดู
อืม
อ๋อแล้วก็บอกต่อกัน
รอให้คนเข้ามาดูอันนี้
ปุ้งออกมาเลย
ผลักเข้าไปหาคนเลยนะที่ภาษา
ครับ
ทางด้านอินเทอร์เน็ตเขาเรียก push นะ push
push
พุชเลย
ผลักออกไปฮะที่ในฐานะที่ คุณชาวรงค์เป็นนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือแห่งประเทศไทยแล้วก็อยู่ไทยรัฐด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้แนะนำทวิตเตอร์ตัวเองก่อนเลยเผื่อท่านผู้ชมเอานี่คุณชาวรงค์บอกเองเลยนี่
ที่ไหนครับ อยากจะตามครับอยากจะไปตามที่ไหนครับ
จะได้ตาม
อ๋อก็ง่ายๆครับก็เป็น ใช้ว่า @ชวรงค์ฮะ CHAVARONG ครับ
ตรงตัวเลย
ครับแอดชาวรงค์
ยังไม่มีนามสกุลนะฮะเพราะว่า อันนี้ก็ใช้เป
เดี๋ยวเพอร์เซอร์ขึ้นนะครับ
ครับ
็นส่วนตัวด้วยนะเป็นก็พูดคุยส่วนตัวเพื่อนฝูง
ครับ
ครับ
ต่างๆนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลข่าวสารก็มาแบ่งปันกัน
ตอนนี้มีคน follow
เท่าไหร่ครับ
คุณชาวรงค์ 5,113 คนถือว่าเยอะ
5,113 คนใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ก็สักปีเศษๆได้นะก็ที่เริ่มใช้มา
โอ้ปีเศษ
ครับ
จริงจังนะครับ
อย่างคนทั่วไปคุณชาวรงค์เขาจะใช้ Facebook กันเป็นหลัก
ครับ
เรียนถามนิดนึงว่า ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ย ใช้อะไรเป็นหลักมากกว่า Facebook หรือว่า Twitter ครับผม
ผมจะใช้Twitter เป็นหลัก
แล้วนักข่าวส่วนอื่น
นักข่าวส่วนอื่นก็แล้วแต่ อะไรครับบุคลิกของแต่ละคนนะฮะ คนที่ชอบ อะไรที่มันเรียลไทม์ทันทีทันใด
ครับ
นะครับ
วิต่อวิออกไปเลย
ส่งโต้ตอบก็ได้ทันทีนี่ก็จะมักจะไปที่ Twitter
Twitter เห็นไหม
นะ
ผู้สื่อข่าวรัก
เร็ว
Twitter มากกว่า นะครับ
แต่ถ้าคนที่
เร็วเร็วและแรง
อยากจะเขียนอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังให้มันยาวกว่านั้นสักหน่อยอะไรอย่างเงี้
ครับ
ก็ค่อยไปลงที่
ยนะครับ ก็ไปที่ Facebook แล้วก็มีรูปมีอะไรไปแชร์ตรงนั้น
ครับ
นะครับ
ส่วนตัวเอาไว้สื่อสารอะไรบ้าง ในมุมมองของตัวเองครับ
ก็ ผมก็สื่อสารส่วนที่ สนใจนะครับเรื่องราวที่สนใจหรือว่า
ครับ
เรามีประเด็นความคิดความเห็นต่อ ข่าวที่เกิดขึ้นประจำวันเนี่ย นะครับ ว่ามีอะไรเราก็ แชร์
ครับ
แลกเปลี่ยนนะครับนี่ก็
ครับ
มักจะเป็นอย่างนี้มากกว่า
ครับแล้วผลกระทบครับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตอนนี้กับอุตสาหกรรมของเรื่องสื่อมวลชนครับเมื่อมีโซเชียลมีเดียเข้ามาแล้วเนี่ยครับ
ประเด็นนี้ดีมากคุณศรีอย่างสมมุติผมเนี่ย
เป็นยังไงครับ
ฮะ
ผมนี่อาจจะเป็นคนธรรมดา
ฮะ
นะคนธรรมดา
คนธรรมดาไม่มีชื่อไม่มี no name อะไร
ไม่แต่ผมมันมีคน follow มากกว่าตามมากกว่าคุณชาวรงค์สมมุติ
ฮะ
สมมติ
ผมมี100,000เนี่ยแต่คุณชาวรงค์นี่แสดงว่า
ฮะ
ไม่ค่อยมีบทบาทมากกว่าในโลกโซเชียลมีเดียถูกต้องไหม
ใช่
อย่างเงี้ยมันมีผลกระทบไหม ครับ
ก็ มีในแง่ที่ว่าก็อยู่ที่ว่า ผมกับตัว องค์กร
ครับ
สื่อของผมเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะครับคือถ้าผมสามารถจะใช้ ส่วนของผมกับองค์กรสื่อของผมเนี่ยให้มันสอดคล้องไป
ครับ
มันก็จะดี
ครับ
นะทุกวันนี้ผมก็ใช้ให้มันสอดคล้องกันเพราะว่าผมก็จะ
อืม
รีทวิตข่าวที่
จากไทยรัฐ
ลงในไทยรัฐออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ซ้ำเข้าไป
ก็ไม่ได้ซ้ำนะฮะก็เป็นการประชาสัมพันธ์เลยนะไม่ใช่ซ้ำเพราะว่า
อืม
อือฮึ
เพราะตัวเว็บปกติมันไม่ได้ประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะมันต้องรอคนเข้ามาดูนี่
ครับ
อือฮึ
แทนที่เราก็เห็นบทความนี้ดีข่าวนี้ดีเราก็แชร์ไป
แต่จริงๆถ้ามุมมองอย่างผมอะ มาอย่างเวลาผมกลับบ้าน
ครับ
ผมอยู่บ้านผมอยู่ต่างอำเภอในเชียงใหม่คนแถวบ้านผมนี่ไม่ได้สนใจนะพวกนี้
อะฮะ ไม่รู้เรื่องเลยเข้าไม่ถึง
นี่ครับกระดาษนี่เลยไทยรัฐนี่แหละ
ฮะ ฮะ
10 บาทนี่แหละ
Paper เลยกระดาษนี่เลยอาแน่นอน
อย่างพวกนี้ไม่ได้สนใจแสดงว่า ไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าโซเชียลมีเดียมันยังกระจุกอยู่ในเมืองใช่ไหมคุณชาวรงค์ครับ
ก็ ต้อง ตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับมันขึ้นอยู่กับ
ครับ
หนึ่งก็คือ อะไรฮะโอกาสในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต
ครับผม
นะครับบ้านเราก็บอกว่าล่าสุดนี้ ก็เพิ่มขึ้นแล้ว
ก็ไม่น้อยนะ20กว่าล้าน
นะ เพิ่ม 25%
ครับ
25% ของประชากรทั้งหมด
ทั้งหมด
ครับ
นะครับก็ ยังไม่ถึง20ล้านนะ10 17 18ล้านประมาณนี้
ครับ
ครับ
ก็เยอะนะ
นะครับก็ไม่เยอะฮะถ้าเปรียบเทียบ
ไม่เยอะหรอกครับ
จากสิงคโปร์มาเลเซี
อันนั้นมันเกาะเล็ก ครับ
ยหรือว่าเกาหลีใต้
ครับ
พวกนี้เขาไปนู่นแล้ว 70-80%
ครับผมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา โอกาสในการเข้าถึงเนี่ยนะระบบ
ครับ
3G เข้ามา airtime ในการเข้าถึง อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ครับ
นะครับมีถูกลง
อืม
นะครับเครื่องโทรศัพท์ในการที่จะเข้าถึงโซเชียลมีเดียเนี่ยมีราคาถูกลง
ครับ
นะครับตรงนี้ก็น่าจะทำให้ มัน มีคนเข้ามามากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมฮะท่านนายกสมาคมนักข่าวหนังสือแห่งประเทศไทยคุณชวรงค์เนี่ย นอกจากจะ มีบทบาททางด้านของสื่อสารมวลชนแล้วยังเป็น อาจารย์ในหลายมหาวิทยาลัยนะฮะก็สอนวิชานิเทศศาสตร์นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งทีนี้เนี่ยมันมีแนวคิดอันหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณชวรงค์คือว่า
ฮะ
เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้เกิดขึ้นนะคุณชวรงค์ใช้ iPad ผมใช้พวกเนี้ยมันสามารถทำให้คนเป็นนักข่าวได้ทุกคนเป็นนักข่าวได้เนี่ย
คนทั่วไปนี่เหรอครับ
ครับ
ใช่ นะครับมันทำยังไงบางคนที่ไม่รู้เขาอาจจะได้ยินแค่
ก็
keyword นี้
ไม่มีอะไรฮะก็คือ
ครับ
ตอนนี้คืออย่างที่บอกว่า โซเชียลเน็ตเวิร์กมันกลายเป็นโซเชียลมีเดีย ก็คือคนมา
สองคำนี้ไม่เหมือนกัน
ฮะคือจริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
นะเพียงแต่ว่า พอมันคนมาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการส่งข้อมูลข่าวสารมากขึ้นคนก็เลยเรียกเป็นว่าโซเชียลมีเดีย
ครับ ครับ
นะครับ พอเป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยก็เมื่อมีถ้าเรามีคนที่มาตามเรานะฮะหรือเป็นเพื่อนเรา
ครับ
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะ นำข้อมูลข่าวสารขึ้นไปเนี่ยบนไอเขาเรียกว่า microblogging เหล่านี้
ครับ
นะครับพวก
บน Twitter Facebook ครับ
Twitter Facebook เนี่ยนะครับ แล้วก็โดยระบบของมันก็คือคนที่ตามเราหรือคนเป็นเพื่อนเราเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารนั้น
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนเราเห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่เราส่งไปเนี่ยมันน่าสนใจ นะครับคิดว่าควรจะแบ่งปัน
ครับ
นะหรือควรจะส่งต่อ ไปให้คนอื่นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะส่งต่อไปได้
ครับ
นะครับถ้าทาง Twitter ก็ต้องเรียกว่า RT ใช่ไหมครับ Retweet ถ้าเป็นทาง
ครับ
Facebook ก็คือแชร์
ครับ
นะหรือว่าการแบ่งปันนั่นเอง
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า ใช้โซเชียลมีเดียตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ใครที่อยากไปเห็นอะไรดีๆอยากทำตัวเป็นนักข่าว
ครับ
นะครับอยากทำหน้าที่แบบนักข่าวนะครับก็สามารถจะใช้โซเชียลมีเดียส่งไปได้เลยเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้ด้วยถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับตรงนี้เราก็สามารถส่งไปได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาให้ คุณชวรงค์นะฮะคอมเมนต์นิดนึงว่าอันนี้คือ CNN นะฮะ
CNN
CNN มือถือ นี่ครับ CNN แต่ทุกคนสามารถจะส่งข่าวไปที่ CNN ได้
โอ้ส่งถึง CNN เลยนะ
ใช่
ไม่ส่งถึงไทยรัฐนะครับส่งถึง CNN เลยระดับโลกเลย
ศูนย์ ถึง CNN
ด้วยคนธรรมดาเดินดินนี่แหละครับ
ถูกต้องนะฮะ
อืม
จะมาให้คุณชวรงค์วิเคราะห์ในมุมนี้หน่อยว่าเอ๊ะถ้าเราจะโปรโมทประเทศไทย
ครับผ่านช่องทางนี้เลย
นักข่าวพลเมือง ใช่ ท่านมีความเห็นยังไงนะฮะพักกันสักครู่ครับ